Grand Bangkok Boulevard สุขสวัสดิ์พระราม 3 โครงการบ้านเดี่ยวระดับ Luxury ดีไซน์ที่โดดเด่น สวยงาม และการเลือกใช้ Garage Door จาก Häfele เพราะทุกที่เธอมีความหมาย และจุดเริ่มต้นของบ้านที่ดี เริ่มได้จากประตูโรงจอดรถที่เหนือระดับ แข็งแรงทนทานกับทุกสภาพอากาศ ด้วยวัสดุเฟรมอลูมิเนียมเกรดพรีเมียม มาพร้อม glazing ใสอะคริลิก 2 ชั้น เพิ่มความหรูหรา และเสริมความปลอดภัย และการ coating ด้วยสีคุณภาพมาตรฐาน หมดกังวลเรื่องการใช้งาน ควบคุมง่ายผ่านรีโมทและ Control Box ให้ทุกการเข้าออกบ้านของคุณสะดวกและปลอดภัย ไม่ต้องลงจากรถ เปิดปิดง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส และในกรณีฉุกเฉิน เช่น ไฟฟ้าดับหรือขัดข้อง สามารถใช้ระบบ Manual Chain Drive เพื่อความอุ่นใจในทุกสถานการณ์ เพิ่มความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งด้วยระบบเซ็นเซอร์ photocell ที่ตรวจจับสิ่งกีดขวาง และจะดีดกลับทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ ซีลรอบทิศทางทั้งซ้ายขวา บนและล่าง ลดเสียงรบกวน เพื่อพื้นที่การใช้งานที่สะอาดและเงียบสงบตลอดเวลา เพิ่มความมั่นใจกับมาตรฐานเยอรมัน จากแบรนด์ชั้นนำด้านประตูโรงจอดรถอัตโนมัติ จาก Häfele